สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตะเข่งเต็งบอลนะครับหรือช่องบอลเต็งเลงเจ้านะครับกับทัศนะทีเด็ดบอลวันนี้นะครับวิเคราะห์บอลเต็งตัวเดียวคัดเน้นๆนะฮะประจำครับวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านฟังทุกท่านครับเหมือนเดิมเช่นเดิมครับเราเจอเจอกันกับทัศนะหนึ่งคู่คัดเน้นๆแบบเดิมอีกแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ครับกับทัศนะที่เก่งบอลฝากผลงานไว้ในช่องทัศนะบอลเต็งหกคู่สเต็ปหกคู่หรือแม้แต่ในเรื่องของทัศนะของช่องบอลเต็งเลงเจ้านะฮะเจ้าป่าฟอเรสทำเงินให้กับเราได้ขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะฮะในส่วนของทัศนะในส่วนอื่นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิเคราะห์บอลเต็งบอลสเต็ปหกคู่นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปทั้งหมดห้าคู่นะครับตุยปุริเย่ไปหนึ่งครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์สนะครับนอกเหนือจากนั้นครับแมนซิตี้กินเต็มสาริกาดงกินเต็มฟอเรสต์กินเต็มนะครับอิปสวิชทาวน์กินเต็มนะครับผลงานหน้าเสือค่อนข้างดีมากนะครับกับในช่วงระยะที่ผ่านๆมานะครับกับทัศนะหกคู่ที่เข็นบอลหยิบยกไปให้กับช่อง เอ่อ บอลเต็งล้มโต๊ะนะนั่นเองนะครับก็ให้ไปในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของทัศนะในส่วนนี้นะฮะมาวันนี้กับทัศนะบอลเต็งเลงเจ้าครับที่เข็นบอลหยิบยกมาเหมือนเดิมใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท เค เอช หนึ่งหกแปด มาก่อนละกันนะครับก็เพื่อนๆจะได้รับทัศนะหรือตัวเน้นที่เข็นบอลหยิบยกไปให้เป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับสำหรับคู่เน้นของเรานะครับที่เก่งบอลพาไปลุยกันเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่าง พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฝั่งทางด้านสปาร์ตาปาร์ครอตเทอร์ดัมนะครับโดยที่ว่าคู่บอลคู่นี้จะเจอเจอการตำราของบ้านเรา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับเป็นคู่แรกของเราในค่ำคืนนี้รีบดูรีบจบนะฮะแล้วไปตามคู่อื่นต่อนะครับโดยที่ว่าคู่นี้ครับที่เก่งบอลหยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันเนี่ยนะครับตรงที่ว่านะครับเรทราคาวันนี้เปิดต่อที่ราคาสองลูกครึ่ง นะฮะ ถามว่าวันนี้ทำไมราคาถึงเปิดต่อสองลูกครึ่งแพงขนาดนี้ด้วยล่ะแต่เข่งนะครับ ต้องขออนุญาตพูดอย่างนึงก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดให้สมาชิกท่านดูจากในเรื่องของตารางคะแนนนะครับทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้เขามีแปดสิบสี่แต้มนะครับจากการลงท้าแข่งมาแล้วสามสิบเอ็ดเกมนะครับโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดเนี่ยนะครับของในศึกเนี้ยจะมีทั้งหมดสามสิบสี่เกมนะครับเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกทั้งหมดสามเกมที่เหลือเท่ากับว่านะครับอันดับที่สองอย่างทางด้านเฟเยโนร์ดนะครับต่อให้เขาเก็บนะครับสามแต้มกับสามเกมที่เหลือ ก็จะมีคะแนนไม่เท่ากับทางด้าน พี วี เอฟ นั่นเองนะครับทำให้นะครับในนัดนี้เป็นการพูดได้เต็มปากว่านะฮะ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟนถ้าเกิดเกมนี้พวกเขาชนะ นะครับจะ การันตีคว้าแชมป์ทันทีนะครับนี่คือทัศนะที่เก่งบอลหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้เพราะมันมีเหตุผลนี้รออยู่นั่นเองนะครับ ประกอบกับทางด้านสปาร์ตาปาร์คนะครับผลงานหน้าเสือก่อนหน้านั้นนะครับถามว่ามาดีไหมก็ถือว่ามาดี ยังถือว่ามีอ่ามีลุ้นอยู่ในเส้นทางเวทียุโรปในฤดูกาลหน้านะครับก็ยังถือว่าอยู่ในอยู่ในเส้นทางนะแต่ด้วยเรทราคาวันนี้เปิดมากับคู่บอลคู่นี้เปิดมาต่อค่อนข้างแพงและถามว่าคู่บอลคู่นี้เคยเปิดต่อราคาถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งไหมมีนะครับก็แสดงว่าราคานี้ไม่ได้เป็นราคาที่แปลกอะไรแต่ชนะไม่เกินแต้มต่อเท่านั้นเองนะครับซึ่งนะครับสิบเกมหลังสุดที่เคยเจอเจอกันมานะครับเก้าเกมชนะเอ่อเก้าเกมหลังสุดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ศูนย์นะครับท่านสังเกตดูดีๆนะครับหลายท่านกลัวตรงนี้ครับ หลายท่านกลัวตรงนี้ครับอ่ะชนะนะแต่ไม่กินเลทราคาเนี่ยครับมันเป็นคำถามตรงนี้ฮะที่หลายท่านอาจจะมองว่าเอ้ยแต่เข่งครับมันชนะจริงครับแต่มันไม่กินเลทราคาแม่งเปิดมาเวอร์วังอลังการเกินนะฮะคือเปิดมาต่อสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ชนะแค่เม็ดเดียวอะไรประมาณนั้นนะก็เขากลัวจะเป็นแบบนั้นซึ่งในเกมบอลมั่นใจครับว่าในค่ำคืนนี้ที่คู่นี้จะการันตีกันมีประตูเกิดขึ้น มากกว่าสองประตูตรงที่ว่าหนึ่งนะครับในช่วงระยะหลังของทางด้าน พี เอส วี เอฟ เอ็น นะครับสามเกมสองเกมล่าสุดเนี่ย นะครับ พี เอส วี เอฟ เอ็น ยิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูนะครับในช่วงระยะสองเกมหลังในการลงท้าแข่งในบ้านนะฮะสามเกมล่าสุดนะครับก็คือชนะมาติดต่อกันแล้วก็กินเลทราคาได้ทั้งหมดสองเกมผลงานโดยรวมก็ยังถือว่าเป็นทีมที่อาจจะทำเงินได้ค่อนข้างอยู่ในเพดานที่พอสมควรนะครับในช่วงระยะหลังๆที่ผ่านมาจากในรอบสี่เกม นะครับทำให้ในนัดนี้นะครับทีมแข่งบอลมองว่ากับการที่จะเจอกับทางด้านรอตเทอร์ดัมนะครับที่กำลังมีลุ้นอยู่ในศึกเวทียุโรปเหมือนกันแต่เป็นบอลถ้วยหูเล็กเนี่ยนะครับ เขาจะต้องไปรอเพย์ออฟอีก นะครับ นะ จะต้องไปรอเพย์ออฟอ้าวขออภัยนะครับ อาจจะแป๊บหนึ่งนะฮะ ต้องไปรอเพย์ออฟอีกนะครับทุกท่านนะก็เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสนะครับของคู่บอลคู่นี้นะครับกับการที่จะเจอกันในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่ทางด้านเอ่อรอตเทอร์ดัมเนี่ยนะครับจะไปเน้นในรายการรอบเพย์ออฟเนี่ยมากกว่าเท่านั้นเองนะครับกับการที่จะเจอเจอกับทางด้าน พี เอ วี เอฟ ในค่ำคืนนี้แล้วส่งผลกระทบในเรื่องของอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพความพร้อมชุดตัวผู้เล่นเพิ่มเติมในเรื่องของการไม่สมบูรณ์อีกนะครับเท่ากับว่าตะเข็นบอลมองว่าคู่นี้ ยังไงแล้วรอตเทอร์ดัมก็ในนัดนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นเหมือนในนัดก่อนๆนะครับน่าจะต้องไปเน้นในรอบเพย์ออฟนั่นเองนะครับทำให้ในนัดนี้ พี เอส วี เอฟ มีโอกาสตุยสามแต้มแบบชิวๆได้และมองว่ามีโอกาสชนะเกินแต้มต่อด้วยซ้ำนั่นเองนะครับไม่งั้นเรทราคาวันนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านครับราคาไม่เปิดต่อสองลูกครึ่งหรอก จริงๆถามว่ามันเปิดต่อสองลูกก็พอไหมพอแล้วนะฮะนะพอแล้วนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งในเรื่องของชุดตัวผู้เล่นด้วยนะครับของฝั่งด้านผู้มาเยือนนะมันทำให้ความเป็นต่อเป็นรองของคู่นี้มันเริ่มมีการต่างศักกันมากขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเอ้ยคุณครับราคาผมเปิดต่อสองลูกครึ่งนะครับอะไรประมาณนี้ไอคนที่รับแทงก็บอกโอเคครับเพราะด้วยเหตุผลอะไรครับเราก็ว่ากันไปตามหน้างานคือมันไม่ได้เป็นเรทราคาที่อยู่ดีมันจะโป้งขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าทิศทางของราคาน้ำที่ไหลมาด้วยเหตุผลเนี้ย เราจะวัดปะล่ะนะครับ เราจะวัดต่อหรือจะวัดรองนะถ้าวัดรองคุณมีในมืออยู่สองลูกครึ่งนะครับก็คือลุ้นแม่งให้ยิงกันไม่เกินสองประตูอะ แต่ถ้าเกิดคุณวัดต่อคุณต้องกำหมัดนะต้องกำหมัดอย่างเดียวนะครับว่าต้องลุ้นแม่งให้ถึงสามเม็ดนะถามว่า พี เอส วี Eindhoven ในนัดนี้ถ้าพูดกันเป็นอีกในหนึ่งนะครับแต่เข่งบอลมองว่า มันเป็นการฉลองแชมป์ไปในตัวด้วย นะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าในนัดนี้เนี่ยประกอบกับ พี เอส วี Eindhoven เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับท่านฟังครับท่านฟังดูดังครับถามว่าถ้าเกิดเป็นตะเข่งนะครับตะเข่งบอลมองว่าเอ้ยกูเล่นในบ้านวันนี้นัดสุดท้ายครับที่เก็บสามแต้มการันตีการเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ ตะเข่งบอลก็เต็มที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับด้วยทิศทางนะครับสภาวะนะครับความต้องการนะครับแล้วก็รูปเกมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างกับราคาน้ำที่เปิดเนี่ยโต๊ะมันก็มองแบบเดียวกับเข่งบอลที่อธิบายอยู่นะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับไม่ใช่เป็นการมานั่งอ่านวิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็มานั่งสรุปว่าเชียร์ฝั่งไหน นะครับท่านดูคลิปช่องนั้นทีช่องนี้ทีช่องนู้นทีเนี่ยแต่เข่งบอลบอกไว้เลยว่าท่านมีสิทธิ์ดูได้นะครับแต่ท่านควรใช้วิจารณญาณครับว่าอันไหนของจริงอันไหนของแท้อันไหนนี่มึงเล่นจริงหรือไม่นะครับมึงอ่านสคริปต์หรือเปล่านะครับ และจะมาให้บอลเข้าหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้แหละคือเครื่องหมายคำถามของท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านพิจารณาเองแยกแยะเองนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนกันไป ชอบจัดขัดสวนนะครับชอบ เอฟ ซี คนไหนเป็น เอฟ ซี ใครก็ไปตามคนนั้นนะครับโดยที่ว่าคู่นี้ตะเข่งบอลขออยู่เจ้าบ้านไปนะครับ อยู่เจ้าบ้านนะครับต่อให้แม่งเป็นราคาลบห้าตะเข่งบอลก็กดนะครับไม่สนใจนะฮะเพราะว่าด้วยเหตุผลในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วราคาน้ำที่เปิดกับความเป็นไปได้ต้องไปในทางเดียวกันเท่านั้นจะสวนทางกันไม่ได้นะถ้าเกิดแม่งเมื่อไหร่นะครับมันมีการสวนทางกันเกิดขึ้นแสดงว่าวันนั้นเนี่ยมีอะไรผิดปกติแน่นอนนะครับอย่าไปเลือกจิ้มเรื่องทุนนะครับหนีได้หนีไปเล่นคู่อื่นครับเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไม่จำเป็นต้องไปเบียดเบียดเสียดกับคู่เดียวก็ได้นะฮะคู่อื่นมีเยอะแยะนะครับนี่คือการเลือกจิ้มเรื่องทุนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านอยากจะประสบความสำเร็จนะครับท่านอยากจะเลือกจิ้มเรื่องทุนมีผลมีกำไรนะหรือท่านอยากจะมีผลงานดีๆแบบเพื่อนๆในกลุ่ม วี พี ที่เขตบอลจะเปิดให้ดูแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับที่เขาแตกกันระแบบระบมจมใจกันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม วี พี ของเรานะครับแล้วมีผลงานน่าเสือติดตามสถานะของเขตบอลแล้วมันได้ผลจริงๆนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับตัวเขตบอลก็ไม่อยากจะเปิดให้ดูหรอกเพราะว่าเดี๋ยวแม่ง YouTube แม่งจะแบนอีกนะครับเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยนะครับก็โมนาโกแอตมาดริดนะครับสตุตการ์ดนะครับคิโรนาแล้วถามว่าแต่ละตัวที่เขตบอลให้ไปเมื่อวานนี้นะครับ มันขนาดไหนครับนะฮะเอาอย่างทางด้านสตุตการ์ดเมื่อคืนตบ บาเยิร์นมิวนิกไป สามหนึ่ง อ่ะนะครับแล้วก็แอตมาดริดนะครับ จบกันไป สามศูนย์ ผู้สวัสดิ์อีกนะฮะ เออนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีทางด้านนะฮะคิโรนาโดนจุดโทษด้วยคิโรนาเมื่อคืนนี้นะครับสี่สิบห้านาทีแรกโดนนำ สองหนึ่ง นะครับเจอกับบาร์เซโลนาตบทีเดียวสองเม็ดกลับคืนเลยนะครับตีไข่แตกนำ สี่สอง ครับชนะกินเต็มบินนี้แตกนะครับเนี่ยฮะท่านติดตามฐานะของทีเด็ดบอลนะครับไม่ว่าจะหน้า YouTube หรือในกลุ่ม วี พี เนี่ยถ้าเกิดท่านอยากจะเน้นคุณภาพนะทีเด็ดบอลแนะนำว่าเอ้ยท่านเข้ากลุ่ม วี พี กับทีเด็ดบอลท่านได้ชัวร์แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดท่านบอกว่าวันนี้ผมนะครับติดตามธนะช่องนั้นทีช่องนี้ทีก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านกำลังมองหาสถานที่เลือกจิ้มเรื่องทุนดีๆเนี่ยนะครับหรือการันตีค่าน้ำติดขัดปัญหาอะไรในเขตบอลช่วยเคลียร์ให้ช่วยดิวให้ ช่วยดิวให้พูดง่ายเลยนะถ้าไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคุยกับแอดมินนะบางทีแอดมินมันก็คุยไม่รู้เรื่องนะครับ ท่านติดต่อตะเข่งเข้ามานะฮะตะเข่งบอลยินดีให้บริการท่านนะครับตะเข่งไม่ได้เป็นเจ้าของหรืออะไรหรอกนะครับนะตะเข่งก็เป็นบุคลากรท่านหนึ่งแหละที่คอยเลือกจิ้มเรื่องทุนเหมือนท่านนี่แหละนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราใช้สิทธิในส่วนของที่ว่าเอ้ยเหมือนสนิทกันไงสนิทกับร้านค้าอะไรประมาณนี้นะฮะบอกเอ้ยเดี๋ยวขอเซ็นไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยคุณเป็นขาจรไงคุณจะไปเซ็นแบบตะเข่งบอลไม่ได้นะครับ อ่าประมาณนั้นอารมณ์เดียวกันนะครับอันนี้คือผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้บอลเต็งเล็งเจ้าขอเสนอเพียงเท่านี้นะครับก็เชียร์ทางด้าน พี เอส วี เอลเฟนไปแล้วกันนะครับชอบจัดขัดส่วนแล้วกันนะวันนี้ก็เหมือนเป็นการพูดคุยกันนะครับแค่นั้นเองนะเดี๋ยวจะเจอกันนะก็ ในกลุ่ม วี พี เช่นเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ